สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูเล็กจะพาเด็กๆทุกคนไปทำความรู้จักกับการแบ่งส่วนตลาด หรือ Customer Segmentation ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าบนโลกใบนี้มีผู้คนอยู่หลากหลายร้อยล้านคนเลยทีเดียว แน่นอนค่ะว่าเราเป็นนักการตลาด ถ้าทุกคนบนโลกใบนี้เป็นลูกค้าของเราจะดีแค่ไหนกันนะ ทุกๆคนก็คงจะคิดแบบเดียวกันกับครูใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงแล้วนั้นคนหนึ่งคนไม่ได้มีเพียงแค่ด้านเดียว คนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายอาจจะเป็นกลุ่มคนเดียวกันกับคนที่ชอบของหวานร่วมด้วยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายบางคน ชอบที่จะออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวตนเองไปในพื้นที่ต่างๆ แต่บางคนกลับชอบออกกำลังกายในที่ร่ม เห็นไหมคะว่าความชอบของแต่ละคนบนโลกใบนี้นั้น มีเยอะแยะมากมายและแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แล้วเราจะทำยังไงถึงจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเหล่านี้ได้นะคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เราไม่สามารถที่จะขายสินค้าให้กับคนทั้งโลกใบนี้พร้อมกันได้ในเวลาเดียวกัน แต่คนบนโลกใบนี้มีโอกาสที่จะเป็นลูกค้าของเรา ดังนั้นการทำความเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้ากลุ่มต่างๆ อย่างลึกซึ้ง จึงถือเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่จะทำให้เราสามารถเจาะจงกลุ่มคนที่คาดว่าจะซื้อสินค้าของเราได้นั่นเอง เพราะยิ่งถ้าเราเข้าใจที่มาที่ไปของพฤติกรรมของลูกค้า หรือกลุ่มเป้าหมายเมื่อไหร่ เราจะยิ่งสามารถตอบโจทย์ความต้องการของพวกเขาได้ดียิ่งขึ้น ถือว่าเป็นการส่งเสริมการรักษาฐานลูกค้าเก่า เพิ่มจำนวนลูกค้าใหม่ และกระตุ้นยอดขายไปในตัว สอดคล้องกับคำกล่าวที่ว่า การรู้ว่าลูกค้าเป็นใคร ไม่สำคัญเท่ารู้ว่าพวกเขามีพฤติกรรมอย่างไรค่ะ เมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้ว เด็กๆคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า จะทำยังไงดีนะ ถึงจะสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้า หรือรู้ว่าลูกค้าของเราเป็นใคร แน่นอนค่ะว่าวันนี้ครูเล็กมีวิธีการมาแบ่งปันให้กับเด็กๆค่ะ การแบ่งกลุ่มลูกค้าหรือ customer segmentation เป็นการจำแนกบุคคลที่มีความคล้ายคลึงกันเอามาไว้ด้วยกันนั่นเองค่ะ ซึ่งมีวิธีการแบ่งกลุ่มลูกค้าตามเกณฑ์หลักๆทั้งหมด สี่ เกณฑ์ด้วยกัน เกณฑ์ที่ หนึ่ง เราเรียกว่าหลักประชากรศาสตร์หรือ demographic หรือข้อมูลพื้นฐานของลูกค้า คือการจำแนกกลุ่มลูกค้าออกตามช่วงอายุ เพศ รายได้ การศึกษา เกณฑ์ที่ สอง ข้อมูลพื้นฐานเชิงพื้นที่ หรือที่เรียกว่า geographic เป็นการแบ่งกลุ่มลูกค้า จากการแบ่งข้อมูลเชิงพื้นที่ เช่น ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศ หรือลักษณะเขตพื้นที่ที่อาศัยอยู่ หรืออาจจะแบ่งเป็นในลักษณะของการอาศัยแบบในเมือง นอกเมือง ภูมิภาค เป็นต้นค่ะ เกณฑ์ที่ สาม เรียกว่า หลักจิตวิทยา psychological หรือข้อมูลทางด้านความคิดของกลุ่มเป้าหมาย เป็นการจำแนกลูกค้าตามความสนใจหรือพฤติกรรม โดยข้อมูลส่วนนี้ส่วนใหญ่จะมาจากการสำรวจเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น ความเชื่อ นิสัย สังคมรอบข้าง ความชอบส่วนตัว หรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์การดำเนินชีวิตของผู้บริโภคค่ะ และมาถึงเกณฑ์สุดท้าย เราเรียกเกณฑ์นี้ว่าการแบ่งข้อมูลตามพฤติกรรมของลูกค้า behavioral คือการจำแนกโดยดูจากการทำความเข้าใจพฤติกรรมต่างๆของลูกค้า เช่น พฤติกรรมการซื้อ การบริโภค การใช้สินค้า สินค้าที่ซื้อ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับบทเรียนนี้ คาดว่าเด็กๆ คงจะได้รับรู้เกี่ยวกับการแบ่งกลุ่มลูกค้า หรือ customer segmentation กันได้มากขึ้นแล้ว อย่าลืมนะคะว่า การรู้ว่าลูกค้าเป็นใคร ไม่สำคัญเท่ากับรู้ว่าพวกเขามีพฤติกรรมอย่างไรสำหรับวันนี้ครูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันในคลาสหน้า สวัสดีค่ะ